มาทุกวันรถขายของมันก็ซื้อทุกวันนะลูกน้อง แต่ไม่รู้บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์กาแฟกาแฟลูกพี่ แต่เวลาซื้อของแม่งมันซื้อของทุกวันไม่รู้ซื้ออะไรมัน ออกตังค์ไม่มี เออ โอ้ บอกตังค์ไม่มีตังค์ไม่มี นี่เลยนี่ชี้ดูตัวดีเลยตังค์ไม่มี อ่ามีทุกอย่าง อาจจะไม่แพงก็ก็ก็ไม่ถือว่าแพงก็ไม่ถือว่าถูกแต่ก็ ขายได้สำหรับ ชาวต่างชาติเขาก็หาซื้อง่ายมาถึงที่รถแบบนี้แต่ก่อนเห็นบ่อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวนี้ มันหายาก นี่ก็ ก็แต่ก่อสร้างอะไร ก่อสร้าง ก็รองเท้า ขายทุกอย่าง รถขายของนะอยากได้ก็ ใคร ใครก็เคยใช้บริการแหละผมก็เคยใช้บริการทุกคนน่าจะเคยนะแต่บางคนอาจจะไม่เคยนะ เคยใช้บริการอยู่นะฮะ ยังไงก็ดูถ้าใครเห็นก็แวะซื้อได้นะครับสำหรับพ่อค้าเขา